อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีจะมาสอนกันนะครับอ่าจะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจของ Instagram นะครับส่วนคนที่โพสต์รูปภาพนะครับและมียอดไลค์น้อยนะครับยอดถูกใจน้อยกันนะครับก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลยสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อนเลยนะครับบริการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยบริการวางลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามา ใช้งานกันได้นะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลย อาจจะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์คีขีดโซเชียลกันมาแล้ว ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการนะครับเพื่อยอดโซเชียลกันนะครับ ถ้าตัวนี้เขาจะเอาลงชื่อใช้กันคนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้ว ก็สามารถกดลงชื่อใช้งานตัวนี้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีก็ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าที่สมัครใช้งานได้บนความมือตัวนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายกันเลยนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับสองข้อมูลนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยเลยนะครับสร้างรหัสผ่านขึ้นมาแล้วก็เยี่ยมผ่านอีกครั้งและอย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับอ่าและกดสมัครใช้งานกันไปได้เลยนะครับส่วนที่สมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถกดตรงนี้ไป เพื่อสมัครใช้งานที่ Gmail Google กันไปได้นะครับ อ่าการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อใช้และก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยสมมติที่สมัครใช้งานที่ Google ไปแล้วนะกดลงชื่อใช้งานที่ Google ตัวนี้ไปเลย กดลงชื่อใช้ไปเลยนะครับ อ่ากดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์คีกีโซเชียลกันแล้ว ตอนนี้เป็นหน้าคำอ่าประวัติการซื้อนะขอพระด้วยตรงตรงนี้เป็นหน้าประวัติการซื้ออ่ะก็คลิกไปหน้าคำซื้อใหม่ก่อนนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันก่อน อ่าตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter นะครับ แล้วก็อื่นมากมายให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ อ่าผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะครับ ก็เลือกที่ Instagram ตรงนี้เลย อาจจะจะมีมุมตัวนี้ใช้หลายเมนูกันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกดูนะครับเพื่อใช้งานหมวดหมู่กันได้นะครับ อ่าที่ผมจะได้ใช้เมนูเพิ่มนะครับอ่ายอดถูกใจนะครับรับประกันสามสิบวันตัวนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับจากบริการตรงนี้ก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายนะครับ ตัวนี้เราได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือเมสคอนบอกตัวนี้ ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมาจะวางวางลิงก์นะก็ไปเอาลิงก์ของโพสต์มาเลยไป copy ลิงก์โพสต์นะครับรูปภาพก็ copy มาเลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์นี้มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้ต้องการสักหนึ่งร้อยนะครับก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ในการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับ อ่ากดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับจะได้ขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็จะรอสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์นี้ครับก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดหนึ่งนะ ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ในการให้เราอยู่นะครับผมก็จะแนะนำ เมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยอ่าไม่ตัวมาก็จะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมากับเราได้กันเลยนะครับว่าเราเนี่ยสั่งซื้อบริการไหนไปจะมีออเดอร์ ไอ ดี บริการที่สั่งซื้อ และจะมีลิงก์ที่เราใส่เข้ามากันด้วยนะก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อสอบกันได้เลย อ่ะส่วนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับอ่ะต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet คริปโตก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะครับแต่วิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถทำตามคำแนะนำที่อยู่ด้านล่างกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ต้องการที่แนะนำเพื่อนมาใช้ตัวนี้ก็สามารถเข้ามา Copy ลิงก์นี้ไปแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับ ได้ใช้งานได้ใช้งานเว็บไซต์นี้ครับได้ง่ายแถมยังได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นตัวนี้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลย อ่าตัวนี้เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับอ่าต่อมาครับจะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะครับก็จะเป็นเมนูที่พิเศษหน่อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์นี้ครับในจำนวนเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามา อ่า อ่าดูซีรีส์จีนตัวนี้ได้ฟรีกันทุกเรื่องเลยนะครับจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับซีรีส์หนังจีนนะ ต่อมาจะเป็นบริการทั้งหมดครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้ว ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลย หรือจะบริการจากตรงนี้จะมีบริการทั้งหมดรวมๆกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกดูกันได้ ก็จะมีทั้ง rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยแต่ที่มีคำอธิบายตรงนี้เราคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมิน อ่าถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันตรงนี้กันได้ ก็จะมีตั๋วเฉลยวันนี้เราเลือกหมวดหมู่แจ้งปัญหาไปใส่เลขออเดอร์ลงไป พิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพก็สามารถกดตรงนี้ไปนะครับส่งรูปภาพให้กับแอดมินนะทราบปัญหาได้เลยนะครับ แล้วกดส่งตัวไปเลย หรือติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้ สแกน คิว อาร์ Code ตรงไลน์ไปติดต่อแอดมินกันได้ เอาละครับเพิ่มการไม่เสียเวลานะครับ เราเปิดคลิปดีกว่า ตอนนี้นะครับยอดไลค์ของเราเพิ่มมากันแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่ หกสิบเก้านะครับ ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ในการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยังนะครับ อ่ะก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อดใจรอสักครู่เพราะเว็บไซต์ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึง เอาไปจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับจะเปิดขึ้นมาอีกทีเอาจะเปิดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดไลค์นะครับเพิ่มมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยกันเลยดีกว่านะครับ เอากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดไลค์ของการเพิ่มมาลำที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับตัวนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ให้กับเราจนครบกันแล้วนะครับ อ่ะก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะก็รอแค่แป๊บเดียวก็เพิ่มมาเราจนครบกันแล้ว ก็สำหรับชมท่านใดนะครับต้องการใช้เว็บไซต์นี้ครับการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับเป็นการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน ก็สวัสดีครับ